กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง เอ ทู ดี Studio นะครับ วันนี้อาจจะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับตู้กาชานั่นเองครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงตู้กาชาที่กำลังจะมาในอนาคตที่ใกล้จะใกล้จะมาแล้วล่ะ นั่นคือตู้ สามจุดห้า ปีชิโรโกะเทเลอร์กับโฮชิโนะเอาจริงนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่า เอ๊ะมันเป็นตู้ยังไงแล้วมาเมื่อไหร่เป็นตู้ยังไง เอ๊ะ rate หกเปอร์เซ็นต์ทุกตัวหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบคำถามกันในในมุมมองของผมนะ ก็มาเริ่มจากประเด็นแรกครับผมตู้ สามจุดห้า ปีคือตู้ยังไง เป็นมันเป็นตู้แบบ อ่าตามที่ผมไปกดเคยไปผ่านผ่านในเซิร์ฟ เจ พี มานะ ก็คือมันเป็นตู้เหมือนตู้เพิ่ม rate ธรรมดาแหละ แต่เป็นตู้แบบมันเป็นตู้ limited อะนะว่าเหมือนตู้เต็ดอะแต่มันเป็นตู้ที่เพิ่ม rate อะไรอีกที ก็คือเหมือนเป็นทั้งทั้งตู้ limited แล้วก็ตู้เพิ่ม rate ในเวลาเดียวกันนะครับผม rate หกเปอร์เซ็นต์นี่ทุกตัวไหมอืมไม่นะครับ ก็ถูกเฉลี่ยมันไอหกเปอร์เซ็นต์เนี้ยจะถูกเฉลี่ยไปในแต่ละดาวแต่ละดาวแต่ละดาวไปด้วย แต่ไอที่เหี้ยที่สุดก็คือมันจะถูกเฉลี่ยส่วนมากอ่ะ ผมจะบอกว่าส่วนมากอ่ะมันจะถูกเฉลี่ยไปให้กับพวกสองดาวกับสองดาวหนึ่งดาวนะฮะสามดาวมีโอกาสหลุดไหมมีโอกาสหลุดนะ แต่ค่อนข้างจะยาก เพราะว่ามันโอกาสหลุด rate เดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะสามดาวตู้ที่เป็นตู้พวก festival เนี่ยจะออกประมาณ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ สามดาวธรรมดาจะออกสัก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์มั้งจำไม่ผิดอะที่เหลือก็จะเป็นกระจายกันไปก็พวกสองดาวสองดาวหนึ่งดาวอะไรประมาณนี้นะครับผม พี่แล้วเราคนถามพี่ครับ แล้วตู้ limited มันจะออกไหมพวกอย่างพวกมังกรโตอย่างนี้จะออกไหมพี่ โอ้ทำถ้าออกเนี่ยมึงดวงดีมากนะลูกเพราะว่า ไอตัว limited จะไม่ออกเลยนะครับผม มาเมื่อไหร่ถ้าอิงตามที่ผมมีข้อมูลแล้วก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากช่อง Kanimiso แล้วก็คุณท่านเกลือของเราด้วยครับ ท่านซารุโตะของเรานั่นเองนะฮะ ก็คือวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับผมก็คือปีหน้านี่แหละ ใกล้ๆแล้วครับผมก็จะมาช่วง อันนี้พอดีมันจะมาระหว่างตู้ มันจะมีตู้คั่นอยู่ก็คือโฮชิโนะโฮชิโนะกับชิโรโกะนั่นเองครับผม ซึ่งมันจะมาวันก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้มันมาประมาณนี้ อันนี้อ้างอิงอ้างอิงจากของท่านเกลือจะอ้างเอ้ยของท่าน Kanimiso ท่านมันโปเนี่ยจะอ้างอิงตามเซิร์ฟ เจ พี นะฮะ ก็ delay ประมาณสามเดือนนะฮะ ข้อมูลหลายละคนก็ค่อนข้างจะไม่ตรงกันนิดหน่อยนิดหน่อยนะแค่นิดหน่อย ของท่านมันโปจะเป็นวันที่สิบเก้าของท่านเกลือจะเป็นวันที่หนึ่งวันที่ยี่สิบหกอ่ะห่างกันประมาณสองวันนะฮะ ก็คือ delay นั่นแหละ ไม่ต้องห่วงฮะ พี่แล้วมันจะพี่แล้วมัน น่าหยอดไหมอ่ะน่าหยอดครับบอกคำเดียวว่าคือเป็นตู้ที่น่าหยอดมากสำหรับคนที่แบบว่า <coughs> ไม่มีสำหรับที่แบบว่าคนบางคนที่แบบรอรอหลุด rate เอยอะไรเอยกดเลย พี่ถ้าผมมีเพชรไม่พอเนี่ย โอกาสจะทันไหม ถ้าเรามีเพชรสักสองหมื่นสองก็โอ้ทันอยู่แล้วไอ้เหี้ยเป็นชาติอะถ้ามีเพชรสักพันสองพันเนี่ยจะทันไหม มันประมาณเดือนหนึ่งอะก็น่าจะได้ประมาณสักร้อยโลละแหละ ก็ต้องทำใจอะนะ ก็ต้องพึ่งดวงอะนะคนดู ส่วนสองสองตัวนี้ที่จะมาใหม่เนี่ยชิโรโกะเทเลอร์กับโฮชิโนะเอาจริงทำไมทุกช่องถึงบอกว่า เฮ้ยสองตัวนี้แม่งดีจัด คืองี้เว้ย ผมไปลองมาแล้วในเซิร์ฟ เจ พี ผมมีชิโรโกะเทเลอร์ก็คือน่าจะกด skill ปุ๊บมันเนาะน่าจะอมตะชั่วคราว แล้วก็เรียกโดนมหาปลัยยิงใช่ไหมล่ะ เออ อันนั้นน่ะ อันนั้นน่ะคือมันค่อนข้างจะ โอ พี มาก แต่ถ้าเรากดไม่ถูกนางก็บินเหมือนกันนะฮะ ส่วนโฮชิโนะเอาจริงเนี่ย คือเป็นตัวเก็บ raid boss ตัวรับจบ raid boss พวกก๊อดพวกก๊อดเอยอะไรเอยชิโรคุโระเอยอะไรประมาณเนี้ย แต่ก็ที่สำคัญบอสหอเนี่ยโฮชิโนะเอาจริงพอมาปุ๊บแม่งงอแงแน่นอนบอกคำเดียว ก็เป็นอย่างไรก็บ้างครับสำหรับตู้สำหรับการรายงานตู้ สามจุดห้า ปีมันเป็นมายังไงอะไรยังไง หลายคนถามพี่ถ้าตู้นี้ผมผมไม่ไม่ทันตู้ฮิราเดสอะมันจะมีโอกาสหลุดไหมพี่ เอ๊ะเท่าที่เท่าที่ข้อมูลจากที่ผมไป research ข้อมูลมานะฮิราเดสมันค่อนข้างจะเป็นตู้เฟสปะน่าจะเฟสอะก็น่าจะมีโอกาสหลุดอะนั่นแหละ ก็วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามีของข้อมูลผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ